นะข้อที่2เนี่ยโจทย์ลักษณะแบบนี้ NETSAT ก็มีการออกอยู่ทุกปีเหมือนกันนะครับ ก็คือให้เป็นการเปรียบเทียบ E0 เซลล์เช่นเดียวกัน นะแล้วก็ถามถึงพวกตัวที่ทำหน้าที่ในการให้อิเล็กตรอนรับอิเล็กตรอนนะแต่ว่า step ที่1นะในการทำโจทย์เหมือนเดิมครับ ถ้าสมมติว่ามีการกำหนดค่าศักย์ไฟฟ้ามาให้แบบนี้ ต้องเช็คก่อนว่าอิเล็กตรอนเนี่ยอยู่ทางฝั่งซ้ายของลูกศรทุกตัวหรือยัง ก็คืออยู่ในรูปของ reduction หรือยัง ถ้าไม่ใช่ต้องกลับสมการนะสังเกตว่าสมการที่1ของ J 2บวกเนี่ยอิเล็กตรอนอยู่ทางซ้ายละ 2 ก็ทางซ้ายละ 3 4 ก็ทางซ้ายทั้งคู่ ดังนั้นแปลว่าสมการที่ให้มานะครับ เราสามารถนำมาใช้ในการเปรียบเทียบได้เลยนะข้อนี้พยายามขออธิบายเสริมให้เพิ่มเติมด้วยนะว่า นะครับ จากตัวหน้าที่นะฮะ ของสารที่อยู่ระหว่างปฏิกิริยาคือทางซ้ายแล้วทางขวาเนี่ยเขาจะมีบทบาทที่ต่างกันนะ สารที่อยู่ด้านซ้ายของสมการที่เป็นตัว reduction นะครับ ทางนี้เนี่ยทำหน้าที่ในการรับอิเล็กตรอน อันนี้คือเขาจะทำหน้าที่ในการรับอิเล็กตรอน สังเกตไหมว่าเขาจะอยู่ฝั่งเดียวกันกับอิเล็กตรอน ดังนั้นเนี่ยเราจะเรียกสารเหล่านี้ว่าตัวอะไรเอ่ย ถ้ารับอิเล็กตรอนคือเป็นตัวออกซิไดซ์ ดังนั้นเวลาที่เรามีการเรียงแนวโน้มของตัวออกซิไดซ์จะต้องเลือกสารฝั่งซ้ายไปตอบ ทำไมถึงต้องอธิบายตรงนี้ เพราะว่าน้องๆหลายๆคน อาจจะยังไม่รู้ รวมถึงบางคนยังสับสนอยู่ เวลาไปตอบปุ๊บ เดี๋ยวเอาทั้งซ้ายทั้งขวาไปเรียงแนวโน้มกัน มันก็จะผิดนะครับ ทีนี้ ส่วนด้านขวานะฮะ สังเกตว่าเขาจะเป็นของแข็งพวก แก๊สอะไรพวกนี้นะฮะ ด้านขวาเนี่ยทำหน้าที่ในการ ให้อิเล็กตรอน ซึ่งก็จะเรียกว่าตัวอะไรเอ่ย เรียกว่าเป็นตัว reduce นั่นเอง ซึ่งมันก็จะสัมพันธ์กับตัวคำถามที่โจทย์ถามในข้อนี้ไหมเขาบอกว่าให้เรียงความสามารถ ในการเป็นตัว reduce นะดังนั้นเห็นชัดเจนว่าตัว reduce เองเนี่ยต้องทำหน้าที่ในการ ให้อิเล็กตรอน ซึ่งโดยปกติเนี่ยเขาจะต้องมีค่าศักย์ไฟฟ้าก็คือค่า E cell เป็นยังไงเอ่ย ค่า E 0เป็นยังไงเอ่ย ค่า E 0ต่ำใช่ไหม แต่คำถามในข้อนี้ถามสับกันนิดนึงนะ โดยที่เขาบอกว่าให้เรียงจากน้อยไปมาก แปลว่าจ่ายได้น้อยเนี่ยพยายามขยายความนี้เพิ่มเติมนะ ก็คือ จ่าย อิเล็กตรอน ได้น้อย ถ้าจ่ายอิเล็กตรอนได้น้อยแปลว่า E 0เซลล์เขาจะสูง มันจะสับกันตรงนี้ โอเคไหมทีนี้นะฮะ เราเนี่ยสามารถที่จะเรียง ตาม E 0เซลล์หรือว่าตามค่าศักย์ไฟฟ้าได้เลยเนาะจากที่เขาให้มา จะเห็นว่านะฮะคนที่มี E 0เซลล์ถ้าไล่จากต่ำไปเนาะต่ำที่สุดเลย ข้อนี้พี่อำเรียงให้เนาะ E 0ต่ำ ไปสูง แนะนำให้ทุกคนทำแบบนี้เลยนะครับ ถ้าแรกๆที่ยังไม่คล่องนะสามารถเขียนหมายเลขเรียงแบบแนวโน้มไว้ได้เลย ก็จะเป็น คนที่ 1 คือ K ใช่ไหมคนที่ 2 ก็จะเป็น L ใช่ไหมแล้วก็จะเป็น M แล้วก็เป็น J นะตามนี้ E 0เซลล์ต่ำไปสูงก็คือจ่ายได้เก่งที่สุดก็คือจะเป็น K ใช่ไหม แล้วก็จ่ายได้แย่ที่สุดก็คือเป็น J ซึ่งข้อนี้เองเนี่ยตัวโจทย์ก็บอกว่าให้เราเรียงความสามารถในการให้อิเล็กตรอนจากน้อยที่สุด ซึ่งก็คือ J ไงงั้นคำตอบของเราคือตอบข้อไหนเอ่ย <coughs> ต้องเป็น J ตัวไหน J ฝั่งซ้ายหรือว่า J ฝั่งขวาจากสมการมี 2J JS หรือว่าเป็น J aqueous หรือว่า J 2บวก คำตอบคือต้องเป็น JS ใช่ไหม ดังนั้นเนี่ยเราก็จะทำการตอบจาก J ไปหา M สังเกตไหมเวลาที่เขาเลือกให้มาตอบเนี่ยมันจะสัมพันธ์กันกับไอออนที่อยู่ฝั่งเดียวกัน เป็น M 2บวกแล้วก็ถัดไปเป็น L ห้อย 2 แล้วก็ค่อยเป็น K ดังนั้นข้อนี้คำตอบก็คือข้อที่ 2นั่นเอง